ไว้คงจะต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ลงไป
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ผู้ชายต้องมาเร็วกว่านี้นะครับ ผู้หญิงมา
วันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
โอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงตอนที่เดินสวนขึ้นนะครับ ผู้หญิงเวลาที่เดินสวนขึ้นครูขอ พลิกใช้ไหล่ขวามาอย่างนี้ได้ไหมครับ ผู้ชายตอนเดินลงนะครับ ใช้ไหล่ขวา ขวาลงบิดอย่างนี้ นะครับ ตอนลงมาถ้าเดินอย่างนี้มันจะชนกันเพราะที่มันจำกัดนะครับ ผู้ชายลงอย่างนี้ธรรมดา ผู้หญิงเดินขึ้นอย่างนี้ครับ นะครับ เอาใหม่ขอพูดอีกทีครับ
ทนเวลาที่ฝนจางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ลงไป
ในวันเวลาที่ฝนจาง
ไหลด้วย
ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
โอเค เปลี่ยนเชฟนะครับ ผู้ชาย โอเคปึ๊บ อ่ะ สลับที่กันนะครับ ปึ๊บ ผู้หญิงเปลี่ยน
น้ำเวย์
แล้วก็เอาใครมาลองคู่กันอ่ะ อ๋อ เออว่ะ เรามาอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง center ใช่นะครับ ตอนนี้มันจะ น้ำอยู่ไหนนะ น้ำอยู่นี่ใช่ป่ะ stage ของมาเป็นน้ำคนหนึ่งครับมา โอเค งั้นตอนที่ร้องเนี่ยครับเอมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ แถวนี้จะมี3คนนะครับ ตอนท่อน A2 นะ ฟังดีๆนะครับ หนูขาขวาเหยียบเส้น ถูกครับขาซ้ายเหยียบเส้นถูกครับนะครับ ขาขวาเหยียบเส้นนะครับเอมขาซ้ายเหยียบเส้นไม่เกินนี้หนูคล่อมเส้นไว้ นะครับ เราลอง center อยู่นี่นะครับ ผู้ชายขอ